สวัสดีครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนครับ วันนี้มนต์จะทำเป็นแกงหมากหอยฮะ หมากหอยนาก็ใส่ร่วมไปด้วย แล้วก็มีหมากหอยจุ๊บนะฮะ หอยจุ๊บลูกบักใหญ่เลยครับพี่น้องดู แล้วก็อันนั้นคือเป็นน้ำพริกหอย แล้วก็จะเอาหมากหอยนาใส่ลงไป แล้วก็จะมีกระเทียมเผา พริกเผา แล้วก็จะมีขิงเผา แล้วก็ตะไคร้นะฮะ ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็มนต์ก็จะเอาน้ำตรงเนี้ย ใส่ลงไปในนี้เลย นั่นคือน้ำพริกหอยนะครับ เลยเมื่อกี้ใส่ผักกาดดองเยอะเกินไป เปรี้ยว จนเปรี้ยวนิดนึงนะฮะ แต่น้ำพริกก็ต้องเปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็จะมีเลมอนนะฮะ มะพร้าว มะนาวใส่ลงไปอีกนิดนึง นี่ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มาครับพี่น้อง กิน กินหอยจูบ วันนี้รักก็จูบ ไม่รักก็จูบ วันนี้เรากลับบ้านนะครับ รักษาขาก็ยังไม่หาย แล้วก็ต้องไปเพราะว่ามันมานานแล้ว เพราะว่ามันนั่งกินไม่ดี <laughs> นี่ไม่ได้นะครับพี่น้อง ต้องนั่งแบบนี้ มันมองไม่ค่อยเห็นตัวคนหรือว่าอาหารฮะ พี่มนต์ได้ลองใส่ผักกาดดองด้วย โอ้ย เอาเนี่ย ตอก ไม้ตอกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ข้าวไม้ไผ่ ตะไคร้ ใส่ปลาเล็กน้อยละ หอยใหญ่กว่า ให้มันหอยนักกล้องมันแฮะ น้ำพริก แกงบักหอย หอยอ่องอีเม็ดก็ว่าได้ครับอันนี้ กินข้าวแล้วกินยาครับ กินยาชำนี้นะฮะ จูบไม่ได้ มันเป็นหอยนา แต่มันเป็นลูกเล็กนะ ว่ามันมาอยู่ที่นี่มันก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ก็ไปเก็บหอยมากิน จะได้ไม่ต้องซื้อกับข้าว ประหยัดได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีอะไรก็มนก็ถ่ายพี่น้องดู <coughs> ถ้าเกิดว่าจากโลกนี้ไปก็คงจะได้เห็นหน้ากันอีกนานนะฮะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายครับ อร่อยทุกมื้อ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเกิดว่าเราหิวข้าวนะ กินอะไรก็แซ่บนะครับ อย่างที่มนมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 4 คืน 5 คืนนะ ไปหาหมอตำแยบ้าง ไปหาหมอฉีดยาบ้างอะไร เราก็หมอตำแย หมอพื้นบ้านนะฮะ ก็ไปหาอยู่ แต่ก็ยังกินยาไปบรรเทาไป เพราะยาหมดฤทธิ์ เราก็ปวดอีก นี่มนจะกลับไปสวนฝิ่นมนก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยหาทางแก้ไขทีหลัง ถ้าเกิดว่ามันจะหายนะ ถ้ามันไม่หายมันก็เดินกะเผลกกะเผลกนะครับพี่น้อง ก็ไม่รู้ทำไงเนาะ คนเรามันก็มีเวรมีกรรมกันทั้งนั้น ขอบคุณมากๆ ที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันตลอดมาในแฟนเพจและยูทูบของมนนะครับ ติดตามต่อไปว่ามนจะอยู่หรือว่าจะไป หรือว่าจะอยู่กับพี่น้องได้นานแค่ไหนนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ